ขนมจีนนะคะ ในราคา ห้าสิบ บาท เป็นบุฟเฟ่ต์แล้วอุ่นร้อนตลอดเวลา
ราชาขนมจีนอยู่หน้าวัดพระพุทธบาทนะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงประมาณบ่ายโมง
กี่รอบก็ได้หรอ
กี่รอบก็ได้ยังไม่เชื่ออีกเหรอ ไม่เชื่อคุณไปเบิ้ลเลย ถ้าคุณไม่เชื่อคุณไปเบิ้ลเลยตักกี่รอบก็ได้จานเนี้ยเพื่อตักสิบรอบก็ได้ถ้ากินไหวนะคะ
ห้าสิบบาทจริงเหรอคะ
ห้าสิบบาท น้ำก็ฟรี น้ำเปล่าฟรีที่ร้าน มีน้ำเปล่าฟรีผักฟรี ขนมจีนกี่รอบก็ได้ อ่ะจริงๆ ไม่เชื่อต้องมา ไม่เชื่อต้องมา
ที่ร้านมีให้เลือกทั้งหมด หก น้ำยาค่ะ บอกเลยว่าเข้มข้นทุกน้ำยา ห้าสิบ บาทเท่านั้น
เชิญเลยครับ รับจานด้านนี้ได้เลยนะคะ
พิกัดร้านจากเส้นถนนสายคู่ตรงเข้ามาได้เลยค่ะ อยู่ทางเข้าวัดค่ะ ร้านราชาขนมจีน บุฟเฟ่ห้าสิบ บาท ที่ร้านไม่หวงของเลยค่ะทุกคน บอกได้เลยนะคะว่าอิ่มคุ้มในราคา ห้าสิบ บาทจริงๆ เติมกี่รอบก็ได้ จะใส่กี่น้ำยาก็ได้นะคะ และมีการเติมของตลอดเวลาด้วย ร้านเปิด เก้าโมงถึงประมาณบ่ายโมงนะคะทุกคน ถ้าหลังบ่ายโมงเนี่ยของอาจจะหมดได้ และมีแบบกลับบ้านด้วยค่ะ ราคาชุดละ ห้าสิบ บาท
เส้นนะตักมาแค่หัวเดียวเอง แต่ว่าเครื่องมันเยอะมากทุกคน
ใครยังไม่ได้มาลองมาลองให้ได้เลยค่ะสำหรับร้านราชาขนมจีนอิ่มคุ้มจริงๆ ในราคา ห้าสิบ บาทตักกี่รอบก็ได้นะคะ
สิบเอ็ดโมงร้านโต๊ะเต็มต้องต่อคิวแล้วนะ
ร้านเปิดประมาณ เก้าโมงเช้า บ่ายโมงของก็เริ่มหมดแล้วค่ะทุกคน เปิดทุกวันนะคะ ร้านหยุดทุกวันพุธ ราชาขนมจีนทางเข้าวัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี